สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ยังคุยกันเรื่องของฌอนบูรณะหิรัญนะคะคลิปนี้จะเป็น EP 4 นะคะ เราได้ทำมาแล้ว 3 EP นะEP นี้จะกล่าวถึงตัวตนที่แท้จริงของฌอนบูรณะหิรัญเนี่ยเขาคือใครนะคะ และมาจากไหน ใครรู้เรื่องอะไรของเขาบ้างนะคะ หรือเกิดอะไรขึ้นกับเขานะคะ เพราะว่าตอนนี้ดังไม่หยุดฉุดไม่อยู่นะคะ มีคนสงสัยสนใจเรื่องราวของเขาเนี่ยมากทีเดียว จะว่าไปแล้วตอนนี้เหมือนตัวตนที่ฌอนเป็นอยู่อย่างหนึ่งก็คือเป็นสลิ่ม อันนี้ก็คือในความเข้าใจของคนหลายคนนะคะ เพราะว่าฌอนดันไปพูดชมเชยประวิตรว่าเป็นลุงป้อมที่ใจดี ถ้าใครได้มาเจอตัวตนแล้วก็จะรู้ว่าเป็นคนน่ารักนะซึ่งคนที่ไม่ชอบกินสลิ่มในปัจจุบันก็เยอะนะคะ เวลาที่เราจะศึกษาประวัติของใครเนี่ยคือเราก็ต้อง Google ใช่ไหมคะ เราก็ใช้อากูให้เป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นอย่างเช่นเราต้องการจะรู้ว่าเส้นทางชีวิตของฌอนเป็นอย่างไร เราก็เข้า Google เลยค่ะ ไปเขียนเลยนะคะว่าประวัติฌอนบูรณะหิรัญแล้วก็ enter ออกมาดังนี้ ดูนะคะ อันแรกก็คือไฮไลท์กระปุกบอกว่าอะไร ประวัติฌอนบูรณะหิรัญคือใครหลังมีดราม่าชมบิ๊กป้อมน่ารักก็บอกว่าฌอนอันนี้เป็นเล็กๆน้อยๆนะฮะจั่วหัวขึ้นมา แล้วก็บอกว่าฌอนในวัย 29 กับเส้นทางชีวิตตั้งแต่เด็กจนโตที่ไม่ธรรมดา โอ้อย่างนั้นเลย จากเด็กโดนบูลลี่จนกลายเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจชื่อดังตอนนี้ยิ่งดังใหญ่นะ สนุกบอกว่าประวัติฌอนบูรณะหิรัญ อดีตเด็กหัวรุนแรงสู่นักคิด โอ้โหนักคิดเลยนะ ที่มอบความคิดดีๆมาไม่ดีก็ตอนนี้แหละนะคะ บอกว่าไงคะ เราก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆนะมีการบอกจะพาเพื่อนๆทำความรู้จักตัวตนของฌอนบูรณะหิรัญ ชายผู้มีความพยายาม คมชัดลึกเขียนเอาไว้บอกไว้ว่า ประวัติฌอนบูรณะหิรัญชีวิตในวัย 29 ปีกับเส้นทางสู่นักพูดสร้างแรงบันดาลใจเนี่ยนะ โอ้โห ยอดวิวคลิปเป็นล้านเดี๋ยวจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขามียอดผู้ติดตามในเพจถึง 4 ล้านนะคะตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหลืออยู่เท่าไหร่ยังไม่บอกยังไม่บอกยังมีอีกนะคะ อย่างเช่นสปริงนิวส์ก็ได้บอกขึ้นจู่หัวมาเลยว่าประวัติฌอนบูรณะหิรัญจากเด็กถูกบูลลี่เปลี่ยนตัวเองมาเป็นมาผู้สร้างแรงนี่คือแรงบันดาลใจอะไรที่ว่านั่นนะคะ แล้วก็แบบเป็นเล็กๆ ลงมาเพื่อให้เราเข้าไปอ่านต่อToday Line มีบอกว่าไงเล่าเป็นฉากๆประวัติที่น่าสนใจของฌอนบูรณะหิรัญนะคะ แล้วก็ Bright TV บอกว่าเปิดประวัติฌอนบูรณะหิรัญจากจุดเริ่มต้นในอเมริกาสู่นักพูดให้กำลังใจ ตอนนี้เราก็มาดูกันนะคะว่าในหนังสือพิมพ์หรือสื่ออื่นๆเนี่ยสื่อต่างๆที่กล่าวมาเนี่ยนะคะเขาลงอะไรบ้างเกี่ยวกับฌอนบูรณะหิรัญนะอย่างกระปุกเขาบอกว่าฌอนบูรณะหิรัญคือใคร บอกว่าฌอนบูรณะหิรัญเกิดเมื่อปี 2534 อายุ 29 ปี เป็นคนไทยเกิดและเติบโตที่ลอสแอนเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกา เรียนจบด้านสาขาจิตวิทยา จบแค่นี้นะต่อมาก็เขียนอีกว่าชีวิตมัธยมที่อเมริกาคืออายุ 14-18 ปีเจ้าตัวเล่าเรื่องราวลงใน YouTube เห็นปะอันนี้ พูดถึง YouTube ของฌอนนะฮะว่าฌอนบอกว่ายังไงฌอนพูดว่ายังไงนะว่าถูกเพื่อนบูลลี่ตลอดทั้งโดนเหยียดเรื่องเชื้อชาติมีเรื่องต่อยตีประจำจนถึงขั้นเข้าสถานพินิจทำให้ตัดสินใจเรียนชกมวยเพื่อป้องกันตัวจนได้เป็นตัวแทนไปแข่งขันต่างๆอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่กระปุกนำมาลงนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าฌอนพูดว่า นะเคยได้ยินหรือเปล่า Simon Says อ่ะไซมอนพูดว่าอย่างนี้อันนี้คือฌอนพูดว่านะคะ ก็คือเขาพูดว่ายังไงคนก็เอามาลงประวัติของเขาเป็นแบบนั้นนะคือเชื่อเขานะ นอกจากนั้นยังบอกอีกว่าเข้าสู่วัยรุ่นอายุ 19 ถึง 20 ปีฌอนเคยเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารไทยเขาบอกว่า เป็นช่วงที่สนุกสนานและเกเรเคยติดยาเสพติดจนต้อง drop เรียนช่วงหนึ่งซึ่งนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เปลี่ยนความคิดและตัดสินใจกลับเมืองไทย อันนี้ก็ลองดูนะว่าโอ้โหอายุ 19 ถึง 20 เนี่ยเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารไทยทำท่าเหมือนว่าจะตู้ขยันขันแข็งนะ ทำท่าเหมือนนะและเขาก็บอกว่าเป็นช่วงที่สนุกสนาน นะและเกเรเคยติดยาเสพติดจนต้อง drop เรียนโอ้ไอ้ drop เรียนเนี่ยมันต้องคิดดูให้ดีนะ drop เรียนอะไร นะฮะ drop เรียนอะไรเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่ drop เรียนเนี่ยมันไม่ใช่ drop เรียนเป็นอาทิตย์นะมันต้อง drop เรียนเป็นเทอมหรือเปล่านะฮะเพราะฉะนั้นในวัย 19 ถึง 20 เนี่ยโอเคมันเป็นเรื่องที่เหมือนน่าสนใจเอามาบอกว่าตัวเองนั้นโอ้โหชีวิตนะเป็นเด็กที่เป็น bad boy มาแล้วก็กลับตัวเป็นคนดีทำนองนั้นนะฮะแต่มันมีเรื่องน่าสงสัยไหมว่าช่วงอายุอย่างนี้แล้วก็มีพฤติกรรมในชีวิตแบบนี้ถึงขนาด drop เรียนถึงขนาดอยู่ในสถานพินิจแล้วจะเรียนจิตวิทยาจบได้ยังไงนะฮะซึ่งอันนี้ก็คือทั้งหมดเขาพูดว่านะคะ นอกจากนั้นกระปุกยังบอกอีกว่าเมื่ออายุ 22 ปีฌอนตัดสินใจเรียนและฝึกฝนภาษาไทยอย่างจริงจังแล้วก็ปี 2554 เขาก็สร้างช่อง YouTube ของตัวเองนะคะก็มีผู้ติดตามท่านี้ในปี 2560 ฌอนสร้างเพจ Facebook นะคะในชื่อของเขานั่นแหละเพื่อเสนอแนวคิดและปรัชญาในการใช้ชีวิตผ่านสื่อสังคมออนไลน์ด้วยการพูดเพื่อสร้างแรงบันดาลใจจนมีผู้ติดตามมากกว่า 4 ล้านคนนะตอนนี้ตกนะยอดตก อันนี้ก็เป็น สิ่งที่ลงในกระปุกนะคะอาจจะมาให้เปรียบเทียบกับสิ่งที่คมชัดลึกลงนะคะว่าคมชัดลึกเนี่ยลงไว้อย่างไรนะคะคมชัดลึกลงเอาไว้ว่าฌอนบูรณะหิรัญเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2534เหมือนกันนะคะ ฌอนบูรณะหิรัญเกิดและพำนักอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาเหมือนกันนะคะพ่อแม่เป็นคนไทยทั้งคู่แต่ไปใช้ชีวิตและทำงานอยู่ที่สหรัฐอเมริกาอันนี้ก็ฌอนบอกมานะคะ ต่อไปก็คือเรื่องการศึกษาเรียนสาขาจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยในสหรัฐอเมริกาซึ่งก็ฌอนก็เป็นคนบอกอีกนั่นแหละและก็ไม่มีใครรู้ว่า เรียนจิตวิทยาเมื่อไหร่ที่ไหนมหาวิทยาลัยใดรัฐอะไรไม่มีใครรู้นะคะเพราะว่าฌอนบอกนั่นเองนอกจากนั้นยังบอกอีกว่าตอนเรียนอยู่ที่อเมริกาถูกเพื่อนบูลลี่เป็นประจำเหมือนกันใช่ไหมคะ ต่อไปก็คือบอกว่าตัดสินใจเรียนและฝึกฝนภาษาไทยอย่างจริงจังเมื่อตอนอายุ 22 ปีกับอาจารย์คณะอักษรศาสตร์จุฬาก็เหมือนเดิมนะคะก็คือฌอนเอ่ยปากอะไรออกมาสื่อก็เอามาเขียนแบบนั้นนะคะ ต่อไปก็คือฌอนก่อตั้ง Facebook แฟนเพจขึ้นมาแล้วก็เป็นยังไงคะมีการ จัดทำเพื่อนำเสนอแนวปรัชญาในการดำเนินการใช้ชีวิตผ่านสื่อสังคมออนไลน์ด้วยการพูดเพื่อสร้างแรงบันดาลใจจบสรุปว่าสื่ออันนี้ยกมาแค่2ตัวอย่างนะคะสื่ออื่นก็ลงแบบนี้เหมือนกันก็คือลงตามที่ฌอนพูดค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าตัวตนอย่างหนึ่งของฌอนก็คือเขาสามารถทำให้สื่อเชื่อนะคะหรือทำให้คนจำนวนมากเชื่อได้ว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นความจริงและไม่มีใครโต้แย้งไม่มีใครพูดถึงไม่มีใครลงอะไรที่แตกต่างสื่อหลายๆฉบับลงเหมือนกันนะคะก็คือตามที่เขาพูดว่าซึ่งอันนี้ก็นับว่าเหตุการณ์ที่เขาพูดออกไปที่ชมบิ๊กป้อมไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าได้เงินค่าจ้าง 300,000 หรือเป็นเพราะเขา คิดเห็นเองเขาเป็นสลิ่มด้วยตัวเขาเองไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ทำให้คนเกิดความสนใจและสงสัยว่าโอ้ตกลงจริงๆแล้วฌอนคือใครนะคะ จะว่าไปแล้วก็เหมือนเป็นเรื่องดีใช่ไหมคะที่นักสร้างแรงบันดาลใจเป็นนักพูดนะคะที่เก่งสามารถทำให้นักข่าวหรือสื่อมวลชนเห็นคล้อยว่าอ๋อที่เขาพูดมาอย่างนี้นะคืออย่างนี้นะคือจริงนะ แล้วในที่สุดเขาก็มาตกม้าตายด้วยการพูดออกมาในเรื่องที่เขาไม่ได้เข้าใจเลยว่าสังคมในปัจจุบันนั้นไม่ชอบคนบางคนที่อยู่ในคณะรัฐบาลหรือเรื่องของการเมืองที่อยู่ในฝ่ายที่รัฐบาลดูแลอยู่นะคะเพราะฉะนั้นการที่คนเห็นว่าเฮ้ย สลิ่มนี่หว่ามันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ทำให้คนเข้ามาขุดคุย ยิ่งไปเจอเรื่องเงินบริจาคไฟป่ายิ่งมาเจอเรื่องเกี่ยวกับที่เขาทำนู่นทำนี่แล้วไม่โปร่งใส มันทำให้คนเกิดความสงสัยไปหมดนะคะซึ่งจนถึงบัดนี้เขาก็ยังไม่โผล่ออกมาทำอะไรให้เห็นกระจ่างในสังคมก็เรียกร้องนะคะว่าต้องมาโชว์ statement ต้องมาพูดความจริงและในเรื่องที่จะขุดคุยให้เห็นว่าตกลงเขาเรียนจบอะไรไหมนะฮะตกลงที่เขาพูดมาเป็นความจริงหรือเปล่านะเรื่องราวในชีวิตของเขาตามที่เขาบอกมานั้นมันคือข้อเท็จจริงหรือทั้งหมดทั้งมวลคือคำลวงนะคะเราก็ติดตามฌอนกันต่อไปนะคะในสังคมนี้เราก็อยากให้คนได้อยู่ด้วยความเป็นจริงไม่มีใครจะมาหลอกใครได้นานนะคะและถ้าเกิดอะไรขึ้นคนในสังคมก็ยังคงคอยติดตามแล้วก็ต้องการที่จะค้นหาความจริงให้ได้ต่อไปขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ติดตามและ Subscribe นะคะขอให้ดูแลสุขภาพกันค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ